กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเด้อเนาะ กับพ่อๆกับสลาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พ่อๆกับมื้อนี้กับสลาก็อยู่ที่สวนแม่มวยเนาะพ่อแม่พี่น้อง กำลังดึงน้ำหมักจับอยู่พ่อแม่พี่น้องโดยกับมื้อนี้ก็เออซาเพิ่นก็มานํพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อซา
โอ้ยสบายดี
ผู้ทีมงานเฮาก็ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะจะหน่อยจะไปรู้จักกับทีมงานเนาะ สลากเขาเนี่ยตั้งกล้องก่อน อยากให้มันแล้วไว้พ่อพี่น้องแบ่งกันเห็ดพอมาหลายคนมื้อนี้
มาก็ได้กินเลือด
ได้แล้ว
นี่
คือเมื่อกี้นี่มะ ถ้าบอกแล้ว มันจะนำจับมันก็ต้องได้เลือดเท้าไปใส่ตบมือ เจ็บแห้งไว้ซะระบบปลามันกิน มาก็ได้เลือดเพิ่มพี่น้อง
มาก็ได้เลือดพี่น้องเอ้ย
มันได้เรื่องได้เลือด
คือคิดได้แบบนี้นะเลือดก็มีหลายแบบนี้
เอ้า เลือดจะทำไมเลือดทางออกลายเมื่อวานนี่ตอกไหม
ร้อย
เมื่อไรก็ต้องให้ต่อขึ้น
นั่นดิ
มาดิเอาแย่ มา ไปซ้าเจ็บเลยพ่อไม่น้อง ที่กล้องของเขาก็เลยซะ มันนี่ให้ซะที่กล้องของเขาพ่อไม่น้องเลือดออกเลย สลายโยนมึงน้ำจำกี้ไปจับคนนี้เราบริปามือ ให้มาให้น้ำจำจะได้เลือดทุกคนเนี่ยได้
ได้เลือดแม่พี่น้องเอ้ย
เอาให้ได้เมื่อวานนี้
นิ้วสี่แม่พี่น้องเอ้ย
สองสามบท ฮะ
นิ้วสี่วะตุ๊ดแดงจะห่วย
เด้
โอ้
บักหลายบอลดิ เจ็บโต๊ะเน่าเลย ตาหัวเองเลยว่านะ น้อยซะ
แม่น
ตีสลาเรื่องมาเห็ดทางนี้ก็เลยซะเขาไว้เนาะ แบบมันคนร้ายแหละมัน มันหุ่มอยู่บ่งเดียวไม่ได้เนาะซะเนาะ
แม่น
เอาเลย เนี่ยกันเฮ็ดมันแบบมันจะได้ไว้ ถ้าสมมติว่าเขาเห็นทางนั้นแล้วเขาก็มาสอนทางนี้เนาะ
แม่น
กันเขาถ่ายเห็ดพร้อมกัน ไปกองกองกันอย่างมันก็ไม่ได้อีกเลย ได้บ่มันเข่งเนาะ
ได้แล้วบัดนี้
เข่งบ่จ้ะ
เข่งอ่ะ ที่ใส่จากแถวนี่ล่ะ
ได้อีกคันหนึ่งดิ จะฮู้บ่เป็นยังเบิร์น จะฮู้บ่เป็นยังเบิร์น เฮาหันเห็นแล้วแต่เฮาเสร็จ บ่ ยาย แม่บุญ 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 เขาเพิ่นที่เขาเพิ่นจะหน่อยคันเอิ้นเลยแม่เลยยายยายติดลม เขาก็เลยพาขี่เลยเราอยากเห็นเราก็เลยพาขี่อ้อมซื้อ ไป เออ เมื่อกี้นี่ฮะวะ เอาว่านี่ อะไรวะ เข่งว่าซะ
เข่งอยู่เด้ เอาเข่งๆเด้อ
เออเออ ได้ได้เขาว่าแล้ว
มันบ่มีอันเนาะ
เบิ่งได้ค่ะยามันทอดแล้วมันเด้งออก
อืม ได้แล้วห้ากับหกนาทีว่าไปโหลด
แล้วก็ว่านี่ก็กูจับกล้องนะเพราะว่าเป็น YouTube คือกัน
YouTube ก็ได้ช่อง
ช่องคนละช่องก็บ่เป็นหยังจับให้เฮา
แมน เพิ่นมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ปากเด้อหลาน ก็เพิ่นเป็น
เอาไปซาปากแทนเนาะ
แม่น
เอาไปซาจับกล้องให้เพิ่นเนาะ
เอ้าเทง
คอยเข่งกับเจ้าอีกเจ้าละย่านต้องเร่งอยู่ ย่านต้องเร่งโอ้ย่านต้องเร่งอยู่
<laughs>
ที่หัวกับคักก่อน ถ้าอย่าเอาความจริงมาพูดเล่นนะ
ได้แล้วบ่
อ้ามึงเราไปจะเตะให้นี่เนาะ
นั่น
หยอกกันได้บ่อยพี่น้อง
หยอกกันหยอกกัน
เฮ้ย ใจใจกล้องเองแน่ ใจใจกล้องเองแน่มือกล้องเองก็อยู่นี่ฮะ
เสียงโห่ห้องเนาะเว้ามวนเนาะ
อืม
เข่งแล้ววันนี้
เบ้าทำจับคือคนนะคนไปแล้ว
อืม เข่งแล้วนี่ เข่งแล้วนี่นั่นนั่น ไป
คำในบุสุภาพขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
มีหมูหมักม่วนเนี่ย
มีหมูบางมวนนิดนึง
เอาน้ำบ่ทันเลยเอา
ง่วงมันก็ข่าวข่าวบ่ได้เลยบัดนี้นะ
จะจะจะจับเลยจ้าบัตร
อืม
เก่งวะ
เออ เรียบร้อยเองมัน
จ้ะมันกับบริงานไปเลยเนาะพอดีเนาะ
แมน
มันบริเด้งออกมาช้าบางที
บอ
เจ้าค่อยๆหมุนนี่ <laughs> เพราะว่าเขากับหมุนไว้เดี๋ยวเอฟซีเป็นตาลายตลอดเลย
อืม
ไม่ได้แหกเอ้ยเกซ่ามัน จับต้องกับผมไม่น้อง
อืมอันนั้น อันนั้นก็มวนพอแล้วนั่นก็ได้เนาะ
มีความสุขด้วยความนี้
ได้สิบนาทีแล้ว
สิบห้าสิบหกคนนะคะ
นั่น
นั่นแหละพักเบรกก่อนก็ได้ พักก่อนก็ได้
ต่อไปก่อนเนาะ
สลากอะแชร์ไอ้ซาจับกล้องคือเก่าเนาะพี่เนาะเพราะเพิ่นกับเจ็บมือเลยสลากแกงน้ำจำเมื่อกี้ก็ถึงมือเพิ่นเนาะ ก็เพิ่นบ่ได้เอามือออกเนาะพี่เนาะ ก็สิให้เพิ่นจับกล้องให้ สบายดีเด้อทางน่ะ โอ้พ่อพี่น้องบ่พัด สบายดีเด้อบ่พัด โอเค
ฮะจับให้
เอ้าลืมสบายดีเด้อซา
ดูสบายดี
ฮะ เฮ็ดน้ำจับอยู่กับบ่ได้ใส่ย่อยแล้วบ่พี่น้องตอกมือตัวเองไว้เถื่อเด้ ได้เลือดหลายคนได้เลย แต่พาได้พาได้แพ้อยู่เนาะ เจ้าหูว่าเขาได้จักแพ้เลย
แพ้หนึ่ง
โอ้
ไล่แพ้เติมละ ปาโต
หลายอันเลยได้นี่ เป็นไงเนาะเป็นเสียแพ้เนี่ย ธรรมดา เพราะว่าเขาบ่มีอันนั้นสักมือดิ เอาต่อเราเขาระวังให้ถึงด้วยซ้าย
แม่น
มงกุฎให้ลูกตัวให้เลย คุณนะ ให้โตซะเฮ้ย เอ็งให้โตเฮ้ยไปให้ลูกโต เอ็งเอาให้โตเฮ้ย
หยอกกันลิ้นเนาะ โว้ยเนาะ หยอกกันลิ้นหยอกกันหัวอยู่
หยอกไปหยอกมา
พุ่นน่ะ ว่าหยอกกันซื่อๆเนาะ ได้สามนาทีแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาสิบอันนี้ เอาเพิ่มอีกแปดนาทีก็ได้ห้านาทีก็ได้
อืม
เพราะมันห่อนไรเลยโทรศัพท์มันสิเด้งออก แล้วจังสิบ่ได้คลิป แต่ช้าบ่ได้มาถ่ายคลิปว่าค่ะ
ไม่ว่าเงินเน็ตจะซาหมด
อืม คือกันแล้วนี่ก็ขั้นพี่เพิ่นบ่ซอยอะจักสิว่าได้ค่ะก็หมุนนำบ่ทันเลยได้ ตั้งเลี้ยงมากะไปกินน้ำเฮาเด้เดี๋ยวนี้ กินมากินข้าวต้มได้
โอ้
ข้าวเหนียวบ่ได้กินได้
เอาเลี้ยงมาจังบ่
เอาไอ้ตะตูบเด้
เออ
มันกี่ต้นมัน
ต้นมันเนาะ
อืม
จะซาก็หมดเงินเน็ตเนาะ <laughs> แล้วเงียบไว้พุ่นแล้วถ่ายทานพุ่นแล้วสิถ่ายลงพี่น้องเอ้ยถ่ายอยู่มื้อเช้านี่ก็ถ่ายแบบว่าเอาลงมันบ่ถ่าย ได้บ่ อ๋อ แน่นคักปานหยังบัดนี้
หันไปทางทีมงานไอ้สร้างอยู่เด้อ
โอ้
สบายดีเพิ่นน่ะจะ เอ้าสบายดีมันม้วนเนี่ยเมื่อกี้เรา
สบายดีเด้อน้องมวยแม่น้องมวย
กินอะไรเฮ้ย
กินนั่นแหละเนาะ
สบายดีสั่ง
สบายดีเด้อตังพุ่นก็ได้
สบายดีได้สั่ง บ่หับคนบ่
ว่าโต เด็กเสิร์ฟน้ำก็มา
เข้ากันเลย
เจ้าภาพเสิร์ฟงานเสิร์ฟน้ำให้พี่น้อง
แม่ใช่มาแล้ว แม่ใช่มาแล้ว
กินไหมเดี๋ยวเอามาให้อีก
นะ เบิ่งนี่มันใส่ละแพ่หนึ่งแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
เจ้าเล่าแพ้หนึ่งเฮาสามสี่แพ้เลย
ค่อยๆเด้อนะมันจับ กะเขาบอกขอบใจสละน้ำแหละสละเอ้ยแม่น้องมวยกะบ่มีไผ
โดยเป็นยัง
ก็บอกอาศัยหักแพงกันไว้ กะบ่มีไผซอยเฮากะ
มีแล้วคนช่อยเนาะ
คันบ่ได้สละกับสตุกบ่แม่นสาวสาประผัดมาอ้อมซอยเฮากะ คือสิบ่ได้ผู้เดียวกะ
แม่น บ่ได้แหล้ว
เราก็บ่ได้กันได้คนเดียว เอ้าบัดนี้ยังนั่งกันกัน
เอา
เอามาให้เอล่ากินก่อนเด้อ
ไม่เจ็ดแล้วได้ล่ะเอ้ย
ฮะ
ไม่เจ็ดแล้ว
โดย ไปเลย ขอบคุณขอบใจสายหลายเด้อ
โอ้ย
อ่ะขอบใจแม่มวยหลายตั้งนำให้กิน
ใจคือกัน
มันเป็นเด็กเฉิบ มันแน่นค่ะปะเทิงมันอยู่ก่อนหนึ่ง
ฮะบ่ได้ได้ดิ ก็สุดท้ายแล้วนี่
สบายดีเด้อสะบุญ
โดยผู้นั่งผู้ผู้ผู้นั่งสบายดีเรื่องเท่าหลา
สบายดีนะ โดยกสิจบคลิปพอดีกับฮักกะย่างมาฮอดสะบุญนี่เนาะ โดยก็สิทักทายอยู่เอ้า โดยสบายดีเด้อ
ได้เจ้าเนาะสลาเนาะ
โดยดีใจน้ำเด้อได้เฮือนได้ชานเลย
โดยเฮาเฮาเฮาหล่อบ่มื้อนี้
รอรอ โอ้จะเจ้าเป็นสาวรอมันบ่จ้ะฮะ โดยเนาะพี่น้องยินดีนำทั้งสองคนนั่นแหละ ดีใจนำหลายๆเนาะที่ผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาเนาะกับทำความดีต่อไปและรักษาเอาไว้เนาะ
โอ้ย
โดย
ดูเพิ่นนี่ยังอ่ะ
ไปรอดมามักจับอีก
โอ้ย
โอ้ยตกใจวะ
โอ้ยจ้ะโดยเนาะ
บ่ได้บ่ให้ห้องเลยคอแล้วถึกเล็กมาสอยเลย
สะบุญกะสลากสิเขาจบคลิปเลยสะบุญเลย โดย
โดยโดยเนาะหาสบายดีเด้อ
เขาบอกขอบใจหลายเด้อที่เขากล้องนำกัน
โดย
โดย โดย
ลมอยู่ว่าสามคนนี่เขาก็
ล้มล้ม <laughs> ถ้าสลากเขาไปเลยบ่ล้มนะเลย
โดยโดย
เจ้า
โดยโดย
นะตามสบาย
สิไปรอดอีหยัง
สบายด
เด้อ
ี
มันแทงคอเจ้านะโอ้ยข่อยหึน
เอาสบายดีเด้อแม่น้องมวยจะจบคลิปแล้ว
ข่อยหึนลูกแล้วมันเคยตีว่า
สบายดีเด้อทางน่ะ สิปิดคลิปเลยเฮ้ย โอเคบ่เป็นพี่น้องสลาสิเขาจบคลิปไว้นี่บ่พี่น้องสบายดีเด้อไอ้สั่งเด้อเอาโดยหับคนงานดีกว่าสิได้มาสมัคร <laughs> ถ้าเอาบัตรเดียวกันเลยนะ โอเคพ่อแม่พี่น้องสลับก็จบคลิปเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องขออยู่ดีมีแฮงเมื่อสุขสุขคนความเจ็บอย่าให้ได้ความใครอย่ามีคิดยังทำยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินเด้อสาธุขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายเด้อที่บ่ข้ามโฆษณาสละเบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะโดยเอาเข้ามาสบายดี